นี้ก็ ไปทำพิธีการแห่ กองกฐินสามัคคี ซึ่งปีนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะประธานเอก ก็คือดร.ประชาเทพนิช ดร.อุรารัตน์ใจพงศรี คุณแม่ ประกาย ทัศนียวงศ์ คุณแม่ เฉลิม เทพพานิชเป็นคณะประธานคณะที่หนึ่ง คณะที่สองก็ นายแพทย์ทองเจริญ เทพบุญศรี แล้วก็ คุณหมอการทิพย์ เทพบุญศรีแล้วก็อาจารย์ธินพันธ์สุขโสมเป็นคณะประธานคณะที่สอง แล้วก็คณะที่สาม ก็คือคณะ